ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
เกิดเหตุไฟไหม้นะคะ อันนี้ร้านของเรานะคะ อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง พากันอพยพหนีกันค่ะ
อาเพศอีกแล้วไฟไหม้สยามสแควร์ท่านผู้ชมโอ้โหประชาชนวิ่งจ้าละวันเอ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรขึ้นไฟไหม้ไฟไหม้โอ้โห
ไฟลามแล้ว
นะประชาชนแตกตื่นตกใจหมด นะครับ เออก็เป็นไฟไหม้ที่ร้านค้านี่แห่แห่เข็นรถเลยนะเฮ้ยเฮ้ยทำไงดีวะไปเข็นรถไปเข็นรถยามรีบไปเข็นรถใหญ่เลยโอ้ยเอาเอารถออกก่อนเอารถออกก่อนเข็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 นเดี๋ยวรถไหม้เดี๋ยวรถไหม้เดี๋ยวลามมารถรถเข็นเข็นก่อนเข็นเข็น
ไฟลามแล้ว
นี่ ดับเพลิงก็โอ้โหนะกว่าจะมาได้ก็ระทึกขวัญอยู่เหมือนกัน
ไฟลามแล้ว
นะครับเออปรากฏว่า อ่าไหม้อ่าเขาเรียกว่านะ ไหม้ร้านค้าแห่งหนึ่งเป็นตึกชั้นประมาณสองชั้นนะ สองสามชั้นนะ
ไฟลามแล้ว
นะครับน่าจะไหม้อยู่ในห้องครัวนะ ดูละโอ้โหควันนี่ขโมงเลย โอ้ ควันหนีดีฟอหมดท่านผู้ชมเออ คนกรุงเทพ นะฮะ เออ
ไฟลามแล้ว
บางคนก็นึกว่าเอ้ยอะไรแผ่นดินไหวเหรอวิ่งหนีอะไรกัน อืม นะขี้ตื่นตระหนกตกใจไปแล้วตอนนี้หวาดระแวงไปหมดโอ้ยคนกรุงเทพตอนนี้หวาดระแวงหมดนะอะไรเห็นคนวิ่งไม่ได้แล้วเฮ้ยแผ่นดินไหวแล้วเหรออะไรเงี้ย
ไฟลามแล้ว
นะ เออเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมว่าอาเพศ นะ เออ มีแต่เรื่องมีแต่ราวนะนายกอุ๊งอิ๊งอยู่นี่มีแต่อาเพศจริงๆนะครับ
ไฟลามแล้ว
เออเอาก็ระวังไว้หน่อยฮะนะดียังยังไปควบคุมเพลิงทัน นะควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วว่าอย่างนั้นโอ้โห แม่ ไหม้แถวสยามด้วยถ้าเกิดว่ามันไหม้
ไฟลามแล้ว
ลามขึ้นมานะมึงเอ้ย นะเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยนะ เออ เนี่ยครับเวลานะคนเรานี่จะต้องไปไหนจะต้องเขาเรียกว่า มาระมัดระวังนะเออ นะ
ไฟลามแล้ว
ยิ่งอยู่ในเมืองนี่ยิ่งตื่นตระหนกง่ายอยู่ท่านผู้ชม เออเห็นเขาวิ่งวิ่งกันนี่โอ้โหตื่นตระหนกวิ่งกัน เหยียบกันโอ้โห ใช่ไหม ถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นเราก็ตื่นตระหนกนะเอออะไรอะไรอะไรแผ่นดินไหวอะไรหรือเปล่า
ไฟลามแล้ว
หาทางหนีทีไล่เลย นะครับโอ้ยตายตายตาย นะ นี่แหละเขาเรียกว่าอาเพศนายกอุ๊งอิ๊งนะ ไปไปเซ็นสัญญาจะไปสร้างสะพานในเขมรนะเป็นไงเห็นไหม
ไฟลามแล้ว
อาเพศเลย นะครับเออตึกถล่มกันแล้วอะไรกันแล้วนะ เออมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอีกไหมเนาะนะประเทศไทยเรานี่
ไฟลามแล
ไฟไหม้ห้ญ้าแถวรังสิตนี่คนก็ตึกตื่นตกใจนะ
ว
เกิดอะไรขึ้นควันขโมงเลย เออเขาเขาเผาหญ้าท่านผู้ชม น่าจะเผาทำที่แหละเผาเผาทำบ้านแหละนะ เออช่วงแถวนี้ก็เผาบ่อย้
ไฟลามแล ว
นะครับแถวรังสิตเนี่ยทุ่งรังสิตเนี่ยมันมีหญ้าเยอะไง ปีที่แล้วก็เผาปีนี้ก็เผาครับเผาคาดว่าน่าจะเคลียร์พื้นที่เพื่อจะทำบ้านจัดสรรนั่นแหละดูทรงดูท่าแล้ว
ไฟลามแล้ว
ฝีมือนายทุนนั่นแหละไม่ใช่ฝีมือใครหรอก อ่า นะ เออ นะครับอ่ะก็ ระวังไว้หน่อยแล้วกันช่วงนี้หน้าร้อนนะเออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ